Give me five เออเยี่ยมเยี่ยมเลย เร็ว give me five กัน ไม่เอาเหรอ โอ้ยเอาอยู่ เยี่ยมเลย โอ้นี่ทีมด้วยอ้าวกินหุงกินหุง ไปมือกันไปมือ ไปมือ ไปมือตึ้งเย้ ตี 2:15แล้ว ไม่ยอมนอนจะแดน จะแดน จะ แปลว่าอะไร
อะไรแปลว่าอะไรถามลูกทำไมป๊าป๊าฟังไม่เข้าใจเหรอ
โอ้ขอโทษนะครับไม่เข้าใจครับ อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ
รู้เลยยัง รู้แล้ว
เขาพยายามจะบอกแล้ว
อ๋อ
อะไรนะ ฝันเห็นใคร เห็นป๊าป๊ากับหมาม่าไหมในฝัน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ <laughs> อะไรอ่ะเหนื่อยเหรอลูก เหนื่อยแล้วตาต้าพูดอยู่ อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้ได้ได้เดี๋ยวมาม่าพาไปกิน อันนั้นแหละที่ตาต้าบอก อันนั้นแหละมาม่าพาไปกินเนาะ เนาะ เนาะ โอ้ โอเค เออ <laughs> ว่าหายไม่หายสะอึกสักที ไป ไป โอเคไหม ห้ามทำหน้าซ้ำนะ เจ๊ ทำหน้านี้นะเจ๊ เจ๊ อย่าซ้ำนะเจ๊ อย่าซ้ำ <laughs> ซ้ำแล้ว ตาต้าทำซ้ำมาก เจ๊